สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมดิวจ้า
แจมค่ะ
เราอยู่ในรายการ
Star Club Close to
Close to ทำทุกครั้งนะเพราะกลัวกลัวว่าผู้ชมทางบ้านจะทำท่ารายการ Star Club ของเราไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวไว้ทำท่ารายการอื่นน้อยใจ
<laughs> อุ้ยวันนี้พี่ชอบชุดแจมมากเลยนะจ๊ะ
อย่ามาล้อนะ
เอ้ย
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอ แจมก็ชอบชุดพี่ดิวกางเกงต่อมากเลย
ดูไว้ใส่กุ๊กกิ๊กนะ <laughs> แล้วเดี๋ยวอันตอนนี้นะครับผมกระแสเพลง
ค่ะ
I Love Your Smile เนี่ยกำลังแรงมากเพราะว่ามีคน cover กันเยอะมากทั้งร้องทั้งเต้นเลยจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะเอาภาพเหล่านี้มาให้ดูกัน
โอ้ อืม และฝั่งแจมก็มีเหมือนกัน แจมมีภาพบรรยากาศงาน Top Award ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชมกัน
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไปชมช่วง Close Up กันก่อนค่ะ
ครับผมครับผมเตรียมป้ายไฟไปเลยนะแล้วไปเชียร์นะที่จะพี่อยากให้ทุกคนทำอีกอย่างนึงก็คือเวลาไปเชียร์เนี่ยถ่ายรูปมาฝากเราด้วย
อือฮึ ใช่ค่ะ สามารถโพสต์ลง Facebook ของรายการเราได้ด้วยนะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สตาร์คลับ ที วี ค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเรามาเป็นผู้ติดตามดาวกันแล้วกันนะ
อ่ะ ถูกต้องแล้วก็พี่ดิว ถ้าพูดถึงการติดตามดาวตอนนี้เนี่ย
ฮะ
The Star เก้าโอ้โห
อ๋อ
เป็นอะไรที่เลื่องลือ ทุกคนทั่วประเทศกล่าวถึง
นะฮะ
ดังนั้นเนี่ย ใครที่เล่นไลน์แจมจะมีอีกช่องทางหนึ่งค่ะ มาแนะนำให้ทุกคนได้ติดตามเฝ้าดู ได้รับรูปภาพกันแบบส่วนตัวส่วนตัวและรวดเร็ว
อืมอัปเดตด้วยอัปเดตด้วยนะครับผม
ใช่เพียงแค่พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี นะคะว่า The Star แค่นี้เองคุณก็จะได้รับข่าวสารอัปเดตไม่ว่าจะเป็นรูปภาพของเราเรา The Star
พูดถึงเรื่องคู่กรรมดีกว่าตอนนี้นะครับผมแฟนคลับพี่บี้นะเขาไม่เรียกพี่บี้ว่าพี่บี้เขาเรียกว่า
อืม ค่ะ อ้าวแล้วเรียกว่าอะไร
บี้โบลิ
บีโบริ
เออพี่บี้กับโกโบลิไงมันไม่
ไม่เรียกโกนะ เรียกบีโบริเอ้ยเจ๋ง
ไม่เออบี้โบลิครับผม
แล้วมีหนูนาสุมาลินไหมหนูมาสุมาลิน แล้วถ้าพี่ดิว ดิวดาราไหม
เฮ้ยเล่นจันดาราดูจันดาราด้วยนะจ๊ะ
ดิว พี่ดิว พี่ดิว
<laughs> พอเธอแจ
ตามฉันมา
คิดเธอแจ
โอเค โอเค ตอนนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงคู่กรรมเนี่ย
ครับผม
แจมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปชม เอ็ม วี เพลงนี้มากที่ร้องโดยพี่บี้โบริและหนูนาสุมาลิน เพลงคู่กรรม
ครับผม
ชมเลยค่ะ ละครเรื่องนี้นะคะ พี่บี้กับหนูนาเนี่ยเขาลงทุนไปเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะ
อ๋อตั้งใจมากนะ
จริงจริงจริง
จริงๆการที่จะเราจะเล่นละครหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาเราทุ่มเทเวลาเราตั้งใจกันมากๆจริงๆเนี่ยพี่รู้สึกว่าคนคนเหล่านี้เนี่ยน่าชื่นชมมากขอปรบมือให้เลย
ค่ะ อือฮึ จริงแล้วก็แสดงออกมาได้อินมากเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นของแจมที่มหาลัยบอก
เหรอ
ทำให้เรารู้สึกเชื่อว่า เออ ตัวละครนี้เนี่ยญี่ปุ่นจริงๆนะ
นะ
อืม
ครับผมถ้าเกิดใครชอบละครเรื่องคู่กรรมนะครับผมอย่าลืมดูช่องห้าและถ้าเกิดใครชอบเพลงอย่าลืมอดใจรอนะครับผมสำหรับอัลบั้มเพลงแทนความรู้สึกจากละครคู่กรรมครับช่วงนี้เบรกสักครู่ช่วงหน้าเจอกันครับ
และในช่วง Hip Recommend แห่งรายการ Star Club ของเรานี้
จะบอกว่าเวลาเราไป search คำว่านะ I love your smile นะนอกจากจะเป็น เอ็ม วี ของแกงส้มเด้งขึ้นมาแล้วนะ
ถูกต้อง
ก็จะเป็นคลิป cover ต่างๆ
ใช่ลงมาดังนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปดูกันโอ้ นอกจากจะเต้นอย่างเดียวมีร้องบางคนก็ดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเนาะ
ครับผม
ถือว่าชื่นชมแทนศิลปินที่มีแฟนๆเอามา
ครับผม
cover นะ
ก็แสดงว่าเพลงของฮอตไงล่ะ
ใช่
งั้นช่วง Hip Recommend วันนี้เราไปดูคลิปเหล่านี้กันเลยครับเวลาเจอคน cover เพลงมันรู้สึกปลื้มใจ happy มากอ่ะ
happy เนาะมีความสุข เข้าใจเข้าใจ feel
ครับผมรู้สึกแทนแกงส้มเลยว่าแกงส้มต้องดีใจมากๆแน่นอน
จริงอ่าเมื่อตะกี้นะคะ เราก็ได้ชมเวอร์ชันที่เขานำมา cover แล้วไปชมของจริงกันดีกว่า
ครับ
แกงส้มกับสมายนั้นเขาจะออกลีลาขนาดไหน คนถึงเอาไป cover เยอะขนาดนั้น I love your smile ค่ะ เมื่อตะกี้เนี่ยคือเพลง I love your smile เนี่ยมันก็ทำให้แจมได้คิดว่า
ว่า
ถ้าเกิดเรายังไม่มีคนที่จะมา love my smile ล่ะ
อืมต้องตามหา ไม่จริงๆจะบอกจะบอกว่าไอการ
อยู่นิ่งๆเดี๋ยวก็มาปะ
การตามหาคนที่จะเป็นหนึ่งในพันล้านคนที่จะมา love my smile ของเราได้มันยากนะบางคนก็ใช้เวลาเป็นสิบปี
บางคนยี่สิบ สามสิบ สี่สิบไปเจอกันในที่แปดสิบค่อยแต่งงานกันนู่น
เออ <laughs> งั้นเราไปดู เอ็ม วี เพลงนี้แล้วกันนะครับผมหนึ่งในพันล้านจากกันนภัทรครับถ้าเกิดใครชอบเพลงหนึ่งในพันล้านนะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์แล้วโทรออกนะครับผมดาวน์โหลดไปเลย
แล้วช่วงหน้านะคะไปติดตามบรรยากาศในงาน Top Award ค่ะ มาถึงช่วงนี้แล้วค่ะซุปสไตล์นะคะ จะพาไปติดตามภาพบรรยากาศ Top Award แล้วก็ในงานนี้นะคะศิลปิน The Star ของเราเนี่ยไปกันมากมาย
ครับผมก็มีทั้งโดมนะครับผมทั้งแก้มด้วยแล้วก็มีแกรนกับฮั่นงั้นเราไปชมภาพบรรยากาศงาน
พี่ดิวอรุณ
Top Award กันดีกว่าครับยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในสาขาต่างๆเวลาเราเห็นใครที่สร้างสรรค์ผลงานดีๆเนี่ยแล้วเขาได้รางวัลไปเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
เฮ้ยเขาต้องมีความตั้งใจแล้วก็มีความสุขในงานที่ทำนะแล้วงานมันถึงออกมาดีแล้วได้รางวัลแบบนี้
ค่ะ แจมชอบดูนะการแต่งตัวของแต่ละคน
แต่งตัวสวยหล่อหมดเลยและดาราที่มาร่วมงานทุกคนนะครับผมจัดเต็ม
โอ้สวยเราหมดเลย แจมขอพูดถึงคู่นี้หน่อยละกันคู่พี่แกรนพี่ฮันในงานเนี่ยเขาแต่งตัวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ฮะ ครับ
แต่อยากให้ไปดูการแต่งตัวบนเวทีของเขาใน
สวยหล่อสวยหล่อในงาน
เอ็ม วี นี้ค่ะกล้าพอไหมว่ามันจะเซ็กซี่ขนาดไหนไปชมกันเลยตอนนี้เนี่ย วี ซี ดี และ ดี วี ดี บันทึกการแสดงสด Live to Dance Party ก็ได้ออกมาแล้วค่ะทุกคน
ครับผมแล้วจะบอกว่าใน ดี วี ดี เนี่ยนะครับผมพิเศษมากจะมีโปสเตอร์รูปแกรนฮั่นสวยงามมากแล้วก็จะมี
ค่ะ อ๋อ
photobook ด้วย รวมทุกๆช็อตเด็ดใน
อืม
Live to Dance Party เลย
และแจมจะบอกได้ว่าอันนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะดังนั้นใครที่อยากได้ต้องรีบไปซื้อ
ครับผม แต่ว่าตอนนี้คราวที่แล้วนะเอาเบื้องหลัง เอ็ม วี ของโดมกับแก้มมาให้ดูกันแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่หมดเอาไหมกัน
ค่ะเพื่อนๆทางบ้านเขาบอกไงอยากดูอีก
ได้งั้นจัดไปเลยครับผมงั้นเราไปดูเบื้องหลัง เอ็ม วี เพลงกลัวความห่างไกลกันเลยดีกว่าครับ
ดูว่าภาพที่ออกมาเบื้องหน้าใน เอ็ม วี แล้วก็เบื้องหลังของ เอ็ม วี ออกมาน่ารักมากนะ
ใช่ครับพวกเขาน่ารักกันอยู่แล้วไง
น่ารักทั้งศิลปินพี่โดมพี่แก้มแล้วก็นักแสดงที่มาถ่ายทอดอารมณ์กลัวความห่างไกล
ครับผม น่ารักขนาดนี้ ไปชม เอ็ม วี เพลงนี้กัน
เพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งเลยนะพี่ดิวที่เป็นตัวแทนของคนรักที่ต้องห่างไกลกัน
ครับ อ่าฮะ
ขอให้มีความเชื่อมั่นในตัวกันและกันไว้และซื่อสัตย์ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ความซื่อสัตย์นี่สำคัญพอๆกับความเชื่อมั่นนะ
อืม อินกับความรักเป็นพิเศษในช่วงนี้
เดือนกุมภาอยู่ ยังอินนิดหนึ่ง
<laughs> ครับผมครับผมงั้นเบรกสักครู่นะครับผมช่วงหน้าเรามาฟังเพลงเพราะๆกันต่อครับ
กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ Star Club
ครับผม Yeah close to แต่ว่าเพลงที่เราจะเปิดนี่เศร้ามากนะแจม
เออจริง
ครับผมจะพูดถึงเพลงนี้ยิ่งรอยิ่งทรมานของน้องนนท์นะครับผมเพราะว่าน้องนนท์เนี่ยเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์พี่ชอบน้องนนท์เวลาร้องเพลงช้านะเวลาเขาเศร้าเนี่ยนะเขาเศร้าถึงทรวงพี่ชอบพี่ชอบ
ชอบทั้งช้าทั้งเร็วอ่ะ
ใช่แล้วครับผมงั้นเราไปชมเพลงเศร้าเพลงนี้ครับผม
ยิ่งรอยิ่งทรมานค่ะ
ถ้าเกิดชอบเพลงนี้นะครับผมดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์หกเก้าเก้าโหลดเลยของน้องนนท์นะครับผมกับเพลงยิ่งรอยิ่งทรมานแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีอีกเพลงหนึ่ง
ใช่
เพลงของหนุ่มกันนภัทรเพราะมา
อ๋อใช่เพลงนี้นี่เนื้อหาก็กินใจนะ
ก ครับผมภาษาก็สวยงามนะ
สุดยอดอะไปชมกันเลยกับ เอ็ม วี นี้ค่ะรักเธอนิรันดร์ค่ะ
ครับผม ครับผมดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับผมชอบเพลงนี้ดาวน์โหลดได้เลยจากกันนภัทรจ้า
ใช่พี่กันเนี่ยก็เป็นเดอะสตาร์นะคะที่มีความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะ
แฟนคลับกันเนี่ยเหนียวแน่นมากนะครับเพราะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยนอกจากมีความสามารถแล้วเนี่ย
ค่ะ
เสน่ห์ก็ไม่เบาอีกด้วย
พี่กันเนี่ยเขาก็เป็นแชมป์เดอะสตาร์นะ
อ่า ใช่แล้ว
ตอนนี้แจมก็เลยอยากจะพูดถึงเดอะสตาร์เก้าอย่าลืมชมนะคะคืนนี้ต้องดูให้ได้ว่ามีใครบ้าง
ครับผม
จะเป็นคนที่คุณรู้หรือเปล่า
แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปเชียร์น้องๆที่กำลัง
ค่ะ
แข่งขันกันอยู่ตอนนี้ดีกว่าใช่เราลุ้นไปกับเขาดีกว่าครับผมวันนี้ลาไปก่อนคราวหน้าเจอกันใหม่ครับกับรายการ
ลุ้น ระทึก
Star Club Close to สวัสดีจ้า
Close to สวัสดีค่ะ
เราจะมาอัปเดตกระแสเพลงคู่กรรมเลยตอนนี้แรงมาก
นี้ให้เราเกิดเป็นคู่กัน
เป็นเพลงที่ Green Wave เล่นอยู่โดยปกติมากเลยนะคะ โดยปกติแปลว่าต้องเล่นมากกว่าหนึ่งครั้ง
นี่ยังไม่หมดนี่ยังไม่หมดเพราะเราจะพาไปดูความลับของวันนัทในละครคู่กรรมด้วย
ความลับของวนัทนะฮะเป็นเพราะวนัทคนเดียวที่ทำให้ทุกคนต้องรอเพราะว่ากันเป็นคนที่
ครับผมช่วง Fish Eye วันนี้นะครับผมเราจะเอากล้องไปตั้งนะฟังแกงส้มเนี่ยคุยโทรศัพท์กับสาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีครับ สบายดีครับผม
พรุ่งนี้งานเยอะเลยดิ
ใช่ครับ เพราะว่าอัลบั้มเพิ่งวางด้วยครับ